สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้พี่น้อยมาอัปเดตผักในบ้านเนาะที่พี่น้อยขนเข้าบ้านเนาะจ้ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นมะระขี้นกแล้วก็ตำลึง แล้วก็ผักปลัง แล้วก็จะมีกระชายนะมาเข้ามาต้นหนึ่งกระชาย เอาเข้ามาบ่ทันหมดจ้ะ <laughs> เบิ่งผักปลังพี่น้อยเด้อจ้ะเพิ่น นี่จากจากโคนต้นพุ่นเบิ่งเบิ่งความยาวของเขาเด้อพุ่น ขึ้นไปขึ้นไป อาจจะมีแสงอะไรเด้อจ้ะเพราะว่า มันอยู่ติดหน้าต่างเนาะ มื้อนี้แดดดีจ้ะพุ่นผักปลังพี่น้อยพุ่นยาวไปพุ่น พันขึ้นมาหาอันมะระพุ่นน่ะ ที่ สุดยอด สุดยอดอยู่ไสล่ะ นี่สุดยอดอยู่นี่ นี่นะ ยาวคัก ผักปลังก็สิเอาเข้ามาอีกอยู่จ้ะมีอีกอยู่อยู่ในตู้เนาะเอามาบ่ทันหมด คิดว่า คิดว่าเขาสิบ่ทนหนาวดอกที่เอาเข้าบ้านหมดนั่นล่ะผักปลัง สำหรับมะระก็พู้นไปพู้นจักสิไปไสเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะไปไสก็ไปตามสบายเลยเด้นี่ เอาอันไม้ไผ่มาเฮ็ดข้างผักให้เขาพุ่นนะ พันกันไปมั่วซั่วไปพุ่นกับผักตำลึงน่ะปนกันอุยุอาญะอยู่นี่แหละ พี่น้อยเด็ดใบเขาออกเด้ เขามาบ้านต้องเด็ดใบออก เด็ดใบเอาแล้วก็ให้เขา เป็นโป่งใบขึ้นมาใหม่ ทั้งตำลึงทั้งไอ้มะระนี่แหละเด็ดใบออกหมด แต่ว่าตำลึงแตกใบขึ้นมาใหม่หลายอยู่พุ่น ทั้งแตกใบทั้งไอ้แทงยอดออกมาขึ้นไปพุ่น แข่งกันกับมะระ <laughs> บ่เก็บกินดอก คันสิเก็บกินก็สิเก็บกินตั้งแต่ใบมันนี่แหละนั่นเด็ดใบมันมานั่นเฮ็ดกับข้าวเนาะแต่ว่ายอดของเขาก็สิปล่อยให้เขา พันไปจั่งซี้แหละพันอยู่ในห้องรับแขกนี่แหละ สิเอาเข้ามาอีกอยู่จ้ะแต่ว่านั่น เบิ่งกันว่าอิหยังที่เอาเข้ามาได้เนาะที่มันสิบ่เป็นตารอดหนาวเนาะ สำหรับตะไคร้ก็เอาเข้ามานะ ถ้าตะไคร้เข้ามาต้นหนึ่ง ก็ยังโอเคอยู่เดะ เพราะว่ามันบ่ทันได้เปิดไอ้ฮีตเตอร์ในบ้าน อุณหภูมิมันก็ยัง อุณหภูมิก็กับข้างนอกก็สิ พอๆกันอยู่ แต่ว่าถ้าเปิดไอ้ ถ้าเปิดฮีตเตอร์ถ้าหน้าหนาวแล้วเปิดฮีตเตอร์ ผักเขาก็สิมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เด้อ อาจสิมีใบหงิกใบงอ เพราะว่าเขาบ่ค่อยมักเนาะฮีตเตอร์ คันบ่เปิดฮีตเตอร์คนก็หนาวคันเปิดฮีตเตอร์ผักก็บ่มัก ก็มาคอยลุ้นกันว่า หลังจากที่เปิดฮีตเตอร์แล้วมันสิเป็นจั่งใดกัน แต่พี่น้อยคิดว่าใบเขาคือจิ คือจิงอคือจิหงิกนะพี่น้อยว่าเนาะ ก็สร้างมันเถอะว่าแต่มันบ่ตาย ใบหงิกใบงอก็สร้างมาตั้งแต่มีชีวิตรอดให้ถึง อันช่วง อันหน้าร้อนปีหน้า เอ้ยชีวิตคนต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ มีผักไทยก็ เลี้ยงดูเพราะมันว่าเลี้ยงลูกพู้นเด้ ได้ปลูกของไทย ก็มีความสุขเด้จ้ะ มาถ่ายอันนี้ให้เบิ่งอีกดอกไม้อันเมื่อวานนี้มีนั่น คนฝรั่งเขามาให้พี่น้อยช่วยเหลือเขาเรื่องเอ่อ ธนาธนาคารเขามันถูกบล็อกเนาะ เขาเปิดธนาคารไว้อั่นอยู่เมืองไทยสาขากรุงศรีอยุธยา บัดนี้ธนาคารเพิ่นอั่นถูกบล็อกเพิ่นโอนเงินเข้าบ่ได้เพิ่นเลยให้พี่น้อย ไปช่วยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นฟังเขาบ่รู้เรื่อง กับพนักงานธนาคารก็เว้าภาษาอังกฤษล่ะแต่ว่าเขาบ้านเราเนาะก็เว้าบ่ค่อย บางคนก็เว้าบ่ค่อยเก่งเพิ่นก็เลยฟังบ่รู้เรื่องพะนะเพิ่นว่าเธอไปเว้าไปฉันแหน่ไปฟังฉันแหน่ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดพี่น้อยก็เลยไปช่วยเลา เลาก็เลยซื้อดอกไม้มาให้พี่น้อย ซื้อดอกกุหลาบมาให้เพราะว่านั่นเป็นแฟนกันพู้นเดะเดี๋ยวนี้ เป็นอั่นคำขอบคุณเนาะฝรั่งเขาสิบ่ใช้อิหยังเราแบบฟรีๆดอกเขาสิมีแนวตอบตอบแทนเรา เป็นดอกมงดอกไม้อันนี้ก็สิเป็น อันนี้ก็สิเป็นอันลูกสะใภ้พี่น้อยมันมาประกอบให้พี่น้อยเดะนี่ เห็นบ่เป็นตู้ผักนี่ล่ะ ซื้อมาก็เป็นอันชิ้นน้อยๆเขารอแค่แล ก็มาประกอบ ที่เห็นอยู่นี่ประกอบหมดเดะนี่ ดอกมงดอกไม้นี่ก็เอามาเฮ็ดเองเด้ เนี่ยติดกงติดกาวเฮ็ดเองหมด พี่น้อยเฮ็ดบ่ได้เด้อสายตาบ่ดี ลูกสะใภ้เพิ่นมานั่งเฮ็ดให้เฮ็ดอยู่ให้เกือบเกือบเกือบสองเดือนบ่ตั้งแล้วนี่ เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่เนาะแล้วตามแต่อารมณ์มัน เนี่ย พนาฮักดี ตู้ผัก นี่แหละจ้ะอัปเดตให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่า คลิปต่อไปพี่น้อยจะเอาอิหยังมาให้เบิ่งอีก แค่นี้ก็เด้อจ้ะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆจ้ะแล้วพ้อกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้า